ครับเมื่อวานนี้หลังจากพัก ช่วงตรงตรงนั้นเราเรียกว่าแยก แยกแจ้งแจ้งวัฒนะนะครับที่ เทสโก้โลตัสแล้วก็เดินต่อมา จนมาถึงหลักสี่เราเลี้ยวซ้ายออกมาทางที่จะไปดอนเมืองก็ได้เวลาพิจารณาอาหารกลางวันของวันนั้นพอดีนะครับก็เลยใช้พื้นที่ของ สำนักงานของการบินไทยนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือของ ของถนนวิภาวดีนะครับก็เป็นที่พิจารณาอาหารพิจารณาอาหารเสร็จนะครับหลวงพ่อก็พักจนถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับก็ขบวนธรรมยาตราเราก็เริ่มเคลื่อนออกจาก ที่สำนักงานของการบินไทยนะครับก็เดินตรง ตามถนนวิภาวดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงรังสิตผ่านรังสิตมายัง ศูนย์ประชุมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ที่นั้นก็เป็นที่พักค้างแรมของคณะธรรมยาตราของของคืนแรกของการเดินทาง แต่ระหว่างทางนั้นก็มีแวะพักอีกสองจุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าความร้อนแรงของ แสงอาทิตย์แล้วก็ บวกกับยานพาหนะวิ่งเยอะมากนะครับฝุ่นควันทุกคนอ่อนล้าพอสมควร เมื่อวานนี้เราใช้ระยะทางเดินเกือบสี่สิบกิโล
ที่เรากำหนด หกโมงก็คือว่าต้องการให้ เรามีความพร้อมก่อนที่ จะเดินทาง นะ เมื่อวานนี้เราเดินเท่าไหร่ เดินแต่ตีสี่ครึ่ง เดินดีไหม ใครเดินไม่ไหวมั่งยกมือขึ้น เอาออกมาข้างหน้านี่ แถวหน้าได้แถวพิเศษแถวพิเศษ ใครจะเดินไม่ไหวยกมือขึ้น จะยกไม่ไหวยกมือขึ้น อ่ายกขึ้นยกคน ยกยกเดินออกมานี่ออกมาข้างหน้านี่ มีตัวสังเกต มาทางนี้ทางนี้จะจะจะไม่ไหวยกมาทางนี้ จะไม่ไหวมาทางนี้ มาทางนี้ทางนี้ จะไม่ไหว จะไม่ไหวใครยกมือนะ ตอบช้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินตายนะ ก็จะไม่ไหวยกมือขึ้นมาเลยมาเลยจะไม่ไหวรู้ตัว จะไม่ไหว จะไม่ไหว มาลุกที่อาตมา จะไม่ไหวอาตมาก็บอกจะไม่ไหวไปด้วยอีก กี่คนกี่คนจะไม่ไหวจะไม่ไหวมาอยู่นี่จะไม่ไหว มาด่วนมาด่วนจะไม่ไหวเดี๋ยวมันจะไม่ไหวก็หมดแล้วทำไงเนี่ย อ่าไม่ไหวไม่ไหวอ่าไม่ไหวกลุ่มนั้นใช่ไหม อ่าไม่ไหวกลุ่มนั้น อ่าอ่าอ่านั่งไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันถือว่า คุณทำงานสำเร็จแล้วขั้นหนึ่ง โยมทำงานสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งถือว่า ได้ชัยชนะแล้ว กองทัพเขาก็ต้องรบกันหลายหลายหลายครั้งนะไม่ใช่ชนะครั้งเดียวนะ อ่ามันต้องรบกันแล้วรบกันอีก ทหารป่วยก็เอาไปรักษา ทหารป่วยก็ไปรักษา พอหายแล้วก็รักษาคน ที่ป่วย แล้วเขาก็แข็งแรงดีเขาก็ไปรบป่วยก็เอามารักษา ไม่ใช่ป่วยแล้วปล่อยมันตาย แล้วเราจะไม่มีทหารรบเลย ตัวโมโหใช่ป่ะผู้หญิงทั้งหลาย ใช่เลยแล้วก็ แล้วจะทำไงรบชนะได้ เพราะอะไร อาตมาเห็นช่องรั่วอยู่ช่องหนึ่ง พูดมาก ชอบพูดเรื่องคนอื่น เขาขัดคอก็โมโห ชอบสอนคนอื่นมีไหม ขี้โมโหชอบสอนคนอื่นแล้วจะมาหายโมโหไหมโยม ต้องไม่สอนคนอื่นนะ คนขี้โมโหห้ามสอนคนอื่น ห้ามเตือนคนอื่น ถ้าเตือนคนอื่นแล้วก็จะคนที่ฟังก็จะโมโห เพราะเป็นคนใจร้อนเป็นคนไม่มีอารมณ์สมาธิ เป็นคนไม่มีปัญญาเฉียบแหลมที่จะตัดกิเลสความโกรธตัวเองได้ เรียกว่าอาจารย์ขี้โมโหอาจารย์ขี้โกรธ ขี้โกรธไงโยม อาจารย์อาจารย์ กูยังขี้อยู่ มึงไม่รู้หรือ อาจารย์ขี้โมโห เวลาไหนก็ไม่เรียกกูใช้กูยังขี้อยู่ อาจารย์บอกไม่โกรธแต่ว่าตอนอื่นที่ตอนอื่นไม่โกรธแต่ตอนขี้โกรธ ขี้โมโหดังนั้นคน โกรธคือคนคนขี้โมโหคือคนโง่ ไม่รู้จักตัวเองโง่นี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรคือไม่รู้จักความโกรธตัวเองคือเรื่องขี้โมโห ถ้ารู้จักตัวเองจะโกรธไหมโยม โกรธไหม อ่าเมื่อวานนี้โกรธกันบ้างเปล่า ใครใครไม่โกรธยกมือขึ้น จริงหรือเปล่าเนี่ยอุตรินะ อายกไว้ยกไว้คนไหนไม่โกรธยกไว้ ที่ไม่ยกแสดงว่าโกรธ จับตัวโกรธได้ไหม ให้คนอื่นมาจับแล้วเราจับเองดี จะจับได้ไหมเมื่อวานเนี่ย โมโหเรื่องอะไรเมื่อวาน โมโหเรื่องอะไร โมโหขาตัวเอง ไม่เป็นไร ของแม่ให้มาโกรธไม่ได้นะ ขาโยมโกรธได้ แต่ขาแม่โกรธไม่ได้ ขาพ่อขาแม่โกรธไม่ได้คุณเนรคุณ เข้าใจไหม ขาตัวเองและขาแม่เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานจะเอาขาใครมาเดิน แล้วลืมแม่เลยเมื่อวานเนี่ยโกรธ ขาแม่โกรธไม่ได้ต้องดูแลท่านให้ดี ต้องดูแลขาแม่ให้ดีขาพ่อให้ดีเขาเขาพูดกันทำมา เข้าใจไหม ไปโกรธขาพ่อขาแม่ได้ไงโยม มันต้องโกรธใจดวงนี้ใช่ไหม โกรธใจดวงนี้ถูกไหมโยม โกรธขาโกรธใจดวงนี้ใครถูกกัน มันต้องด่าไว้ใจดวงนี้มันคิดไม่ดี ขาแม่กูให้มาดีๆมึงไปโกรธได้ไง ใช่ไหม แล้วคนเขาตื่นโกรธโกรธแม่ใคร นะ แม่คนอื่นไปโกรธเขาไม่ได้นะเขาเดินเป๋ก็ช่างเขา เมื่อวานนี้มีโยมเดินเป๋คนเดินเก่งนะเราบอกจะเดินไหวว่าเดินเป๊บเป๊บเป๊บเลยนะ เออ ขาแม่ให้มาแต่มันเป๋ แต่เขาก็ใช้ได้นะใช้ได้ไหมโยม เออขาเป๋ขาแม่เป๋แต่ก็ใช้ได้ แต่ขาที่ไม่เป๋เดินได้ไหมโยม ขาที่ไม่มีขาที่เดินไม่ได้มีใช่ไหมขาแม่ที่เดินไม่ได้มี ขาที่เนรคุณไงโยม มันเตะขาตัวเอง ขาเนรคุณมีไหมโยม มันเตะแม่ตัวเองก็มี ตีแม่ตัวเองมือเนรคุณขาเนรคุณน่ะปากเนรคุณมีไหมโยม ด่าหมดเลยปากเนรคุณนี่ร้ายมากนี่ก็ขาอีกขายังเตะน้อยกว่า ปากนี่ร้ายไหมปากเนรคุณ ปากเนรคุณเนี่ยมันด่าแม่ตัวเองด่าพี่น้องตัวเอง ปากของใครโยม ปากเราหรือปากพ่อแม่ พ่อแม่เขาให้ไปใช้อะไร แม่เขาให้พ่อแม่เขาเอาปากเอาไว้ทำอะไร แต่เราเอาปากมาใช้ผิดทางก็ไม่ดีนะ ปากจู้จี้ขี้บน เป็นไง แม่เขาบอกว่ามึงเอาไปกินข้าวนะ มึงไม่ใช่ไปบ่นกันนี่ก็ตบปากแตก ใช่ไหม เราต้องใช้พระคุณแม่ให้ดีพระคุณพ่อให้ดี ตีนมือเนี่ยพ่อแม่ให้มาปากพ่อแม่ให้มา ร่างกายเนี่ยพ่อแม่มา ต้องทำไงทนุถนอมไหม ทนุถนอมอย่าไปทำอะไรที่มัน ผิดทาง เอาไปใช้ให้ดีแม่เขาไม่ได้มาทำไม่ดี ใช่ไหม แม่พ่อเขาใช้เขาเขารักเขานะ รักไหมโยม หวงหน้าดูเลยขาเนี่ยแขนเนี่ย เอาไว้ไม่มีใครรัก ไม่มีใครหวงเราเท่า พ่อแม่เรา พ่อแม่เนี่ยโยมมีลูกไหม ใครใครมีลูกยกมือขึ้น โอ้โหรู้จักลูกตัวเองด้วย แต่รักลูกมากไหม ขาแขนลูกนี่ต้องดีใช่ไหม ลูกนี่สุดหัวใจของพ่อแม่ แขนขาลูกอย่าให้เป็นไรแม่เป็นเอง แม่เขาเป็นเองไหม นั้นโยมก็ต้องดูแล ตัวเองอย่าไปลุกลานใครเพราะพ่อแม่เขาหวง